ราคา gold spot ลงมาพักตัวแถว 1,980 ดอลลาร์เพื่อรอดูความคืบหน้าวิกฤตธนาคาร ส่วนทองไทยทำได้แค่จ่อ 32,200 บาท สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้จันทร์ 27 มีนาคมแล้วนะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมมาพร้อมกับอากาศที่ร้อนระอุ แล้วก็ตลาดทองคำก็ร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับ ยังคงต้องเกาะติดวิกฤตธนาคารอย่างใกล้ชิด ส่วนมุมมองของโบรกเกอร์ค้าทองคำในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกัน แต่ก่อนอื่นต้องฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ Go Around GOLDAROUND มาดูภาพรวมของราคา Gold Spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาได้พักตัวลงมาปิดตลาดแถว 1,980 ดอลลาร์ ลดลงไปประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ หลังจากในช่วงระหว่างสัปดาห์ราคาได้ขึ้นไปทดสอบที่ 2,010 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่ายืนไม่อยู่แล้วก็ผ่อนย่อตัวลงมานะครับ เพื่อรอดูความชัดเจนในประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะวิกฤตธนาคารทั้งในสหรัฐและก็ยุโรปนะครับ ส่วนราคาทองไทยเช้านี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เปิดตลาดราคาขายออกอยู่ที่ 32,050 บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 31,950 บาท ซึ่งภาพรวมของราคาทองคำไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขยับบวกมา 350 บาทนะครับ โดยราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 32,150 บาท ยังไม่สามารถชนะจุดสูงสุดตลอดกาลที่ 32,200 บาทได้นะครับ แต่ก็จ่อๆมาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วในบางช่วงครั้งที่แล้วนะครับ ราคาได้ขึ้นมาแตะถึงมา 32,500 บาท ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะถือราคาไหนเป็นหลักนะครับ 32,200 น่าจะเป็นราคาของสมาคมค้าทองคำที่ประกาศออกมานะครับ ทั้งนี้เมื่อดูจากสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยราคา gold spot มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยข่าวสารที่เข้ามา เพราะว่าจากที่ผมได้พูดคุยกับทางผู้บริหารของทางเล่งหงคอมมูนิตี้ในคลิปก่อนหน้านี้ครับไปฟังกันได้ ก็ระบุชัดเจนว่าหากเกิดปัญหาวิกฤตธนาคารเพิ่มเติมนะครับ มีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบ high เดิมที่ 2,010 นะครับเป็นจุดแรกนะครับ แต่หากทะลุไปได้มองไกลถึงระดับ 2,040 แล้วก็ 2,070 ดอลลาร์ได้เลย ซึ่ง 2,070 ดอลลาร์นี่ก็เป็นจุด high เมื่อสักปีที่แล้วนะครับ ก็ลองดูว่าก็ยังมีโอกาสทะลุถ้าเกิดว่าข่าวสารเรื่องวิกฤตธนาคารเนี่ยยังคงรุนแรงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ แต่หากสถานการณ์ยังคงนิ่งๆนะครับในสัปดาห์นี้ข่าวสารไม่มีอะไรมากมาย มีโอกาสที่ราคาจะ sideway แถว 1,970 หรือว่าจะลงไปพักตัวแถว 1,935 ดอลลาร์ได้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับ ทางเล่งหงแนะนำมาอย่างนั้น ยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารของตลาดอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ไปดูมุมมองของทาง Shining Gold Bullion ก็มองว่า ความกังวลในตลาดยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องหลังสหรัฐไม่สามารถบรรลุมาตรการขยายความคุ้มครองเงินฝากสำหรับธนาคารขนาดกลางและก็ขนาดเล็กตามคำร้องขอก่อนหน้าทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการลุกลามจะขยายต่อเนื่องไปยังธนาคารยุโรปหรือไม่หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มธนาคารได้ร่วงยกแผงนะครับนำโดย Deutsche Bank และก็ Commerce Bank และธนาคารอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่หากเปรียบเทียบความพยายามการแก้ไขหรือการพยายามในการดำเนินการต่างๆของแต่ละฝ่ายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าการปิดดีลความเสี่ยงยังทำไม่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ก็สามารถบรรเทาความกังวลได้ระดับหนึ่งโดยเฉพาะในจุดใหญ่ๆนะครับทำให้ไม่น่าแปลกใจว่าจะมีจุดเล็กๆผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอาทิการถอนเงินในระบบธนาคารสหรัฐยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเฉลี่ย 3-6% ต่อวันครับตั้งแต่เกิดวิกฤต bank run ขึ้นมานะครับล่าสุดก็มีข่าวว่า Valley National แล้วก็ First Citizen นะครับแข่งการเสนอซื้อ SVB ไปยัง FDIC นะครับรวมถึงทางการสหรัฐกำลังพิจารณาขยายวงเงินสินเชื่อฉุกเฉินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามที่ต้องติดตามกันต่อว่าจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง Shining Gold แนะนำว่ารอการย่อตัวนะครับแล้วก็แบ่งไม้เข้า Open Long ตามแนวรับนะครับวาง SL ไว้ที่ 1,918 ดอลลาร์พร้อมกับติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับไปดูมุมมองทางเทคนิคจากทางออสซิลิสมองว่าราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ได้ปรับย่อลงมาหลังไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ระดับ 2,000 ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณดังกล่าวถึง 2 ครั้งซึ่งถ้าดูจากกราฟแท่งเทียนเทรนยังคงเป็นขาขึ้นนะครับจากการทำ high และก็ low ที่ยกสูงขึ้นจากเดิมแล้วก็ราคายังคงเคลื่อนไหวตามกรอบ trend line คู่ขนานขาขึ้นนะครับการย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดนะครับอย่างไรก็ตามสัญญาณ RSI ใน time frame 4 ชั่วโมงยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ overbought นะครับบ่งบอกถึงราคาทองคำทุกครั้งที่ขยับขึ้นอาจมีการสลับย่อลงมาได้ทำให้ราคาในเช้าวันนี้ก็ปรับตัวลดลงมานะครับสำหรับวันนี้แนะนำย่อซื้อนะครับหากมีสถานะซื้อแล้วก็ลุ้นทำกำไรหากเบรกแนวต้าน 2,000 ดอลลาร์ได้นะครับออสซิลิสให้แนวรับราคา gold spot ไว้ที่ 1,965 และก็ 1,953 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,990 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ส่วนทองคำแท่ง 96.5 ให้แนวรับที่ 31,850 แล้วก็ 31,650 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 32,150 แล้วก็ 32,300 บาทปิดท้ายที่ YLG นะครับแนะนำให้รอเปิดสถานะซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นหากราคาอ่อนตัวลงมาไม่หลุดแนวรับที่ 1,965 ถึง 1,947 ดอลลาร์ควรเน้นทำกำไรระยะสั้นนะครับเนื่องจากราคาปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งโดยรอปิดสถานะซื้อทำกำไรหากดีดตัวขึ้นยืนเหนือโซนแนวต้าน 1,990 แล้วก็ 2,009 ดอลลาร์ไม่ได้นะครับสถานะซื้อตัดขาดทุนหากราคาหลุด 1,947 ดอลลาร์นะครับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ในวันอังคาร 28 มีนาคมจะมีการประกาศดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมีนาคมจาก Conference Board นะครับวันพฤหัส 30 มีนาจะมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็ตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ไตรมาส 4 ที่ปีที่ผ่านมานะครับปิดท้ายที่วันศุกร์ 31 มีนาคม มีตัวเลขดัชนีการจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE เดือนกุมภาพันธ์ตัวนี้สำคัญนะครับ และก็มีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมีนาคมจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมแล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวที่สำคัญในตลาดทองคำที่ทาง Gold Around นำมาฝากกัน ก่อนจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทย ที่สนับสนุนการทำงานของ Gold Around มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัด บริษัทเล่งหงจำกัด และก็บริษัท จีแคป โก จำกัดนะครับ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ ก็ต้องรบกวนเพื่อนๆช่วยกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของ Gold Around ด้วยนะครับ GOLDAROUND เดี๋ยวตอนบ่ายๆผมก็ยังมีมุมมองจากนักวิเคราะห์ออกทางพวกเส้งเฮงมาฝากกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ